หลังสุดท้ายโดนครับหลังสุดท้ายโดน เออบ่โดนว่ะ ปลาบูครับมาลุ้นกันครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเอาหยอ เบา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 ไอ้หนู อะไรเอ่ย โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เก่งไปท่านผู้ชมมาปักเบ็ดค่ำนิดนึงนะครับผม เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ ก็เป็นไส้เดือนนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผม ไส้เดือนขุดไว้ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับมาตายครับท่านผู้ชม นะครับผม เก่งจะ อ่าใส่ให้ท่านผู้ชม ชมสักหลังหนึ่งเนาะแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเขาก็มายามด้วยกันนะครับผมวันนี้เก่งใส่สิบหลังครับท่านผู้ชม นี่ครับผม เกี่ยวเหยื่อลงไปเลย หมายนี้เราต้องมาค่ำๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า อ่าถ้ามาช่วงเช้านั้น อ่าเปิ้นยังจอมเบ็ดหรือว่าเปิ้นยังตกเบ็ดกันอยู่นะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อย นี่ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับผม นี่ มาครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับผมปึ๊บ มา นี่ครับผม โอ้ที่เสียบก็ค่อนข้างจะหายาก หายากจัง เอาครับผมตายแล้ว มาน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 ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้เช้านะครับผมตอนที่เรามายามกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเก่งขออนุญาตใส่มันครบๆก่อนนะครับผมไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้เจอกับไอ้เก่งแล้วนะครับผมไอ้เก่งปลาท่านผู้ชมมายามเบ็ดนี่นะครับผม ตามที่เราใส่ไปตามแนวนี่นะครับจำนวนสิบคันครับท่านผู้ชมมาชมกันครับผมว่ามันจะตีตั๋วเขาก่อนนะครับ มาครับท่านผู้ชม ลงไปแล้วครับผม โอ้โหอุ้ยนี่มาพร้อมกับบริการเช่นเคยครับ มาครับผมไปสอบพอหลังแรกกันครับ โอ้ หลังแรกอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โธ่ ฮะลืมเหมือนกันเนี่ย โอ้คันแรกอยู่นี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมนั่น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 อู้อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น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 ไงนั่นไงเดี๋ยวเกขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับผม เอาแล้วครับตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยมาลุ้นกันครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเอาหยอ เบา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  เบาไอ้หนู อะไรเอ่ย โอ้ไอช่อนโอ้โห ว้าวว้าวปลาลิมครับผมนี่โอ้โอ้โอ้โหโอ้โอ้นี่ยังไง โอ้ ทำงานแล้วครับทำงานแล้วนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถุงแมนก่อนถุงแมนก่อนอุ้ยไอช่อนไอช่อน เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่ถุงก่อน เอาแล้วครับผม หลังแรกก็ไอช่อนแล้วครับผม นี่ไงโอ้ย โอ้โอ้ โอ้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 โดดเข้าโดดออก โดดเข้าโดดออกเจ้าพ่อเจ้าแม่ โอ้นี่ครับผม ตัวไอช่อนนะครับหลังแรกโอ้หมานหมานครับหมานหมาน เออ โอ้ดีครับผม จอมลอมลงไปโอ้เรียบร้อยครับ ไปครับผมไปหลังต่อไปเลยโอ้หลังแรกก็มาในช่อนแล้ว เอาละครับผมเหยื่อไส้เดือนของเราทำงานแล้วไปครับผมไปหลังต่อไป ยัดกระเป๋าประจำกายก่อนครับผม ไปครับไปหลังต่อไปเลย กัดไปเร็ว ไป บริการมาแล้วครับผมไปครับผมไปหลังต่อไปเลย ไปไปไป ไปเร็วลูกไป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 เดินหน้าไปเดินหน้าไป ไปเร็วไปเร็ว โอ้ย โอ้หลังนี้ เหยื่อรอดหมดเลย หากินก็ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม มันก็มีได้พ่องมาได้พ่องเนาะ ได้ตัวสองตัวก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ไปครับ หลังต่อไปเลย หลังนี้เงียบกริบ โอ้ เหยื่อรอดนะครับผม นี่ครับ ถือว่าเหยื่อไส้เดือนของเราก็ยังทำงานอยู่นะครับผมสิบหลัง ห้าหลังสี่หลังครับผมหมานไปเลยหนึ่งตัวครับไปครับหลังต่อไป ไม่ติดเลยเหรอจ๊ะ โอ้ เหยื่อร่อนครับผมเหยื่อร่อน เก็บครับเก็บ อีกสักตัวหนึ่งนะ จะได้ตัวเดียวเองเหรอ ไปครับผม โอ้ย สามหลังนี่ เราใส่ใกล้ๆกันเลย โอ้ โอ้ยเหยื่อร่อน เหยื่อร่อนหมดเลย อันนี้ล่ะครับ อันนี้ก็เหยื่อร่อนเหยื่อร่อน หลังสุดท้ายกัน โอ้โอ้ยเงียบกริบ โอ้ โอ้ โดนครับผมโดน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  หลังสุดท้ายโดนครับหลังสุดท้ายโดน นึกว่าบ่โดนว่ะ ปลาบูครับปลาบู นี่ โอ้ได้ปลาบูมตัวนึงครับ นี่ครับผม ปลาบูปลาบู จะใส่ถุงหมานก่อน โอ้สิบหลังครับผมท่านผู้ชม ได้สองตัวครับ ได้ปลาบูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนตัวหนึ่งครับผม ปลาช่อนหรือปลาลิมนั่นนะครับ ไอหลิมไอหลิม บอกเบ็ดออกก่อนนะจ๊ะ โอ้จมลงลงไปโอเคครับผม ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านนะครับผม ไปครับ เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอุกนะครับผม แล้วก็มันใกล้หนองด้วยนะครับ เดี๋ยวป่าจะโตครับผม ไปครับ สิบหลังครับผมหมานสอง โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการ ปักเบ็ดของเราในครั้งนี้นะครับผมจำนวนสิบตัวให้เก่งได้ปลาลิมไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ปลาบูแฮมหนึ่งตัวนะครับเบ็ดของเราสิบคันครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเหยื่อของเราก็ตามที่ให้เก่งใส่อ่าชมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมนั่นก็คืออ่าเหยื่อไส้เดือนนะครับท่านผู้ชมหมานนะครับสองคนเอสองตัวครับท่านผู้ชม โอเคอยู่ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้คลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาทำอย่างกันที่ไหนนั้นรอติดตามชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมกลับบ้านครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานที่บ้านกันครับนะครับผมไปครับผมกลับบ้านครับ กลับบ้านกัน <coughs> หมานอยู่หมานอยู่ โอเคครับท่านผู้ชม มาถึงบ้านแล้วครับผม สรุปผลงานของเรา เบ็ดสิบหลังครับ สิบหลัง ได้โอ้ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับผมก็ถือว่า ไซส์กับพองามอยู่นะครับผม นี่ ก็ประมาณสักขีดสองขีดนะครับท่านผู้ชมโอเคอยู่ครับผมนี่ได้ปลาบูให้ตัวนึงครับ นะครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตเอาน้ำใส่ก่อนนะครับผม น้ำใส่ก่อน โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตปิดคลิปแหมรอบนึงนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมอย่างน้อยก็มาแห้วครับท่านผู้ชมนี่ ได้พอได้ทำกินอยู่ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมขอบพระคุณมากๆครับผมทุกๆกำลังใจนะครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม